Red Cafe มารวมกันตรงนี้
แพ้ไม่ว่านะ แต่เห็นลิซานโดรอาการนี้แล้วหน่อยจัดผมว่าทุกคนคิดเหมือนกันแหละ
นั่นดิ
กลัวเจ็บกลัวเจ็บที่เดิมมากเลยอ่ะจะไม่กลับมาเหมือนเดิมไม่ได้
อันนี้เครียดกว่า ถ้า อะไร เจ็บลิซานโดนี่แหละ
ใช่ครับเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าดวงไม่ดีเลยกับเข่านะเพราะว่าเหมือน1ปีเต็มๆที่ผ่านมาเขาเจ็บเข่าอีกฝั่งหนึ่งอะเจ็บเข่าขวาแต่นั้นเป็น
เออ
MCL ก็คือ N ที่มันพาดข้างๆเนาะMCL แต่ว่าคราวนี้คือ ACL คือ N
ACL
พาดกลางข้างหน้า1
เอ็นไขว้หน้า
หนักเลย
ปีเต็มแล้วก็เปลี่ยนฝั่งนะครับแต่นี้ก็คือ ACL ก็ปิดฤดูกาลไปเลยนะครับผมไม่มั่นใจว่าหลังจากเกมวันนั้นน่ะมีใครได้เห็นทวิตอันนึงของ Physio Scout ไหมอันเนี้ยขออวยยศนิดนึงว่าแม่นมากตอนแรกผมก็ดูว่าโอ้โหมองแค่จังหวะลงน้ำหนักแล้วมันรู้เลยเหรอวะมันรู้เลยเหรอถึงการที่แบบ ACL มันขาดไปแบบนั้นนะครับแต่ว่าเขาก็ทายค่อนข้างแม่นเลยเขาก็ประเมินออกมาว่าเนี่ยจังหวะที่เราเห็นในภาพเนี้ยที่เขาวงไปเนี่ยคือเห็นแค่ลงน้ำหนักเห็นแค่กล้ามเนื้อกระตุกปุ๊บเดียวแล้วเขารู้เลยว่าACL มาแน่นอนเนี่ยครับไอ้บรรทัดที่2ไอ้พารากราฟที่2บรรทัดสุดท้ายที่เขียนว่า visible calf ripple อ่ะคือแบบแค่เห็นกล้ามเนื้อกระเพื่อมปิ๊บเดียวแล้วเขาโอเค ACL มาแน่แล้วเขาก็คาดการณ์ไปว่าอาจจะพัก9เดือนบวกๆเนาะซึ่งก็น่าจะพลาดทุกอย่าง <laughs> พลาดทุกอย่างที่เหลือครับเจออีกทีก็คือสิ้นปีใช่ไหม
เผลอๆพี่ว่าเกินด้วย ไม่ 9 เดือนหรอกพี่ว่าเกินด้วยขนาด MCL เกือบกี่เดือนน่ะ10เดือนป่ะ9 ป่ะ
ใช่ก็
เดือน
9แล้วนี่ ACL หนักกว่าอีกเกินพี่ว่าเกิน
ใช่เจออีกทีคริสต์มาสปีหน้า
เราอาจจะได้เห็นอันนี้ยิ่งนะเราอาจจะได้เห็นอีนาซิโอเนี่ยอีนาซิโออ่ะของลิสบอนเนี่ยมาแน่ๆเลยซัมเมอร์
ก็ นี่ <chuckles> เท้าซ้ายใช่ไหม
เท้าซ้ายอ่ะมาแน่
ก็ นั่นแหละมันก็คงทำให้วิธีการเล่นของเรายิ่งเปลี่ยนแบบไปอีกคือเราเพิ่งจะเจอคุณสมบัติเนี้ยของลิซานโดที่แบบ เขาอาจจะเคยทำได้ดีมากๆกับที่อาแจ็คเนาะแล้วก็เพิ่งจะมาฉายแววอีกรอบประมาณหลายๆเกมหลังเนี่ยก็แบบ เหมือนมันเป็นความหวังเดียวของเราอะที่แบบว่าจากกองหลังเหมือนกินอันเดรีย ปิโลเข้าไปเปิดบอลได้ขนาดนั้นซึ่งแบบมันเป็นอาวุธไพ่ตายไพ่ใหม่ของอาโมริมครับเยี่ยมครับพี่โต้งครับแล้วมึงมาเจออย่างเงี้ยผมว่าถ้าจะเป็นความเสียหายใหญ่หลวงที่สุดในรอบหลายเดือนของแมนยูเพราะว่าคือไม่ว่าเราจะคิดอะไรไม่ออกอะแต่มีคนเปิดบอลได้ขนาดนี้แล้วทำแล้วสร้างโอกาสได้แบบจริงจังอะแทนบรูโน่ได้ก็ถือว่าของดีแต่ว่าน่าเสียดายมันเลยอาจจะนำไปสู่การที่ต้องมาถกกันเรื่องของคนที่จะลงมาแทนในตำแหน่งกองหลังตัวซ้ายเนาะซึ่งถ้าในใจผมอะถ้าออกตรงนี้สงสัย <chuckles> ดาโลจะได้อยู่กับเราตลอดไปครับทุกคน
<laughs>
<laughs>
เหมือนแบบเป็นสิ่งสงสัยที่ไม่อยากพูดถึงอะไร
ใช่